กร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งค่ะ อันนี้ เป็นพันธุ์ของกิมจูกับซุยมี่
อันนี้ชื่ออะไรกับอะไรนะคะเนี่ย คนชิม
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อเลิฟค่ะ
น้องเปิ้ลกับน้องเลิฟ
หวานนะคะ แล้วก็กรอบด้วย
แล้วลองกินสุยมี่สิ รสชาติเป็นยังไง
อันนี้สุยมี่นะคะ อืม อันนี้กิมจูอันนี้สุยมี่นะคะ
อันนี้ซุย อันนี้ซุยมี่
ที่นครสวรรค์
เป็นไงคะเป็นไงคะรสชาติ
ที่นครสวรรค์
กรอบค่ะ
อ่ะ
หวานหวาน
ที่กรอบ
หวานหวานกรอบกรอบๆใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วลองชิมกิมจูอีก กิมจูจะลูกแป้น
อันนี้กิมจู ที่ชิมเมื่อกี้
จากน้อยๆ
ๆอืมรสชาติจะเป็นยังไงคะ แตกต่างกันไหม
อันนี้จะมีความเนื้อฟูๆค่ะ แล้วก็กรอบส่วนอันนี้เนื้อจะแน่นค่ะอันนี้เป็นกิมจูนะคะ
อันไหนคะ พันธุ์ไหนคะ
เนื้อจะแน่นๆค่ะ ส่วนอันนี้สุยมี่ค่ะ จะฟูแล้วก็กรอบ
อืม
ถ้าเป็นกิมจูกับซุยมี่ความแตกต่างก็กิมจูน่าจะอร่อยกว่านะคะ เข้าตลาดได้ง่ายกว่า ความที่เขาหวานกรอบหอม
อืม
ความจะหอมฝรั่งมากกว่าค่ะกิม
กิมจูใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าซุยมี่ก็จะเนื้อฟูค่ะ กรอบหวานหวานนิดๆประมาณนี้ค่ะ
อืม รสชาติพอไปได้ไหมคะ พอ
อร่อยเลยค่ะทั้งๆที่ไม่ได้ใช้สารเคมี
อ๋อ ใช่
แต่ว่าอร่อยเหมือนกับตลาดที่เขาใช้สารเคมีลูกสวยๆอะค่ะ
อ๋อ ทั้งทั้งที่เราใช้แค่สารเสริม
ให้ราคาโลเท่าไหร่
ให้ราคาโลละเท่าไหร่คะ คิดว่า
ห้าสิบบาทสามสิบห้าบาทสามสิบบาทร้อยบาท
ได้ห้าสิบบาทเลยค่ะ เท่าที่เคยหนูเคยเห็นในตลาดใช่ไหมคะ ผิวก็จะสวยอย่างนี้เลยค่ะ แต่ดูเขาใช้สารเคมีนะคะ เท่าที่หนูรู้มา แต่ที่นี่ใช้เป็น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งค่ะ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ใช้ทั้งล้าง ใช้ทั้งฉีดทุกอย่างเลยค่ะ แต่ก็ปลอดภัยปลอดสารเคมี ปลอดสารพิษเลยค่ะ
พ่อแม่ก็น่าแจ่มใสเนาะเพราะทำงานที่นี่ไม่มีสารเคมี
ใช่ ใช่แม่
อ่า
แม่ก็บอกว่าที่นี่ไม่มีสารเคมีค่ะ
แม่น่าใส่กลิก
ไม่มีโรคกินลาบมันไม่เกิด
อันนี้แม่นะคะแม่คนสวย แม่น้องเปิ้ลนะคะ
ใช่ไหม
สวยเหมือนแม่
ถ้ามีโรคก็หาเงินรักษาตัวเอง
โอเค